ชื่อมี๊เหมียวนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก็คือทำงานประจำมาประมาณ สิบ กว่าปีนะคะ แล้ววันเนี้ยเห็นว่า TikTok เนี่ยกำลังมาแรงมากๆเลยเนาะ แล้วก็อาชีพ เอ่อ แม่ค้าออนไลน์ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เราสามารถที่จะ เอ่อ มีรายได้นะคะ แซงงานประจำของเรานะคะได้เลยนะ ก็เลยตัดสินใจค่ะ ตอนนี้ก็ full time แม่ค้าออนไลน์เนาะ แล้ววันเนี้ยเลยตัดสินใจมาเรียนกับครูโบนะคะ เพื่อที่อยากจะมีความรู้ในการที่เราจะปั้นช่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างตัวตนนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของการที่เราจะติดตะกร้านะคะ ขายสินค้าค่ะ
ก่อนหน้านี้เจอครูได้ยังไงคะ
มาจากคลิป มาจากคลิปวิดีโอเลยค่ะ มาจากคลิปวิดีโอที่ เอ่อ น่าจะเด้งมาจาก ad โฆษณาแน่เลยนะคะ ของครูโบ
ครูไม่เคยยิงแอด
อ๋อ ไม่เคยยิง ad ใช่ไหมคะ โอเค อ่า จะ จะเห็น เห็นคลิปนั้นน่ะค่ะ ก็คือจะเป็นแบบว่าคนสวยๆ มีไมค์อันเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นคาแรกเตอร์นะคะ
อ่า
ก็เลยแบบ เฮ้ย ใครนะ อะไรอย่างเงี้ย ไมค์เล็กๆ ก็เลยดึงดูด แล้วก็ฟังแล้ว
ไม่จิ๋ว
น่าสนใจค่ะ ก็เลยเข้ามาแอบส่องอยู่ประมาณไม่นานนะคะ
ค่ะ
ประมาณ สองถึงสาม
ค่ะ
ครั้งในการไลฟ์สดเองค่ะ แล้วก็นั่งดูอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปดูคลิปของครูค่ะ ย้อนหลังค่ะ
ประเด็นครูจะบอกว่าสิ่งที่เราเจอครูอะค่ะครูทำให้เอ่อ เอ ไอ อ่ะนำส่งคลิปให้เองเหมือนที่วันเนี้ยครูสอนคุณว่าคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินให้กับ TikTok ก็ได้ก็สามารถทำให้
อืม
เอ ไอ อ่ะนำส่งคลิปให้คุณแบบเนี้ย
อืม
ที่เพิ่งเปิดแล้วก็มียอดวิวเกือบสองร้อยแล้วเนาะเห็นไหมเห็นไหมเอออ่ะวันนี้เริ่มเรียนเป็นไงบ้างได้อะไรไปบ้างคะ
เอ่อ วันนี้เนี่ยสิ่งที่ได้เรียนตลอด เอ่อ ระยะเวลา โอ้โฮ ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงแล้วเนาะ ทำให้วันเนี้ย เอ่อ ตัว ตัวมี ตัวมี๊เหมียวเองอะมั่นใจนะคะ ในการที่เราจะขายสินค้านะคะ วันนี้เรามีความเชื่ออยู่แล้วค่ะว่ายังไงอะ มาจับมือทำกับครูโบอะค่ะ วันนี้จะต้องได้ เอ่อ วิชา วิชามาร <chuckles> นะคะจากครูโบไป
แล้วได้ไหม ได้ไหม
<chuckles> ได้วิชา ได้วิชาแน่นอนนะคะ ก็ โอ้โฮ แบบเกิดความประทับใจตรงที่ว่า เป็นคนที่เป็นคนที่ความจำสั้นนะคะ ต้องบอกเลยค่ะ ต้องจับมือทำแบบนี้ หรือว่าทางด้านไอทีอะค่ะ เราไม่เก่งนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือว่าได้ ได้ ได้ในเรื่องของการที่จับมือทำจุดต่อจุดอะค่ะ อันนี้ก็คือเกิดทำให้เรามีความเชื่อมั่นมากขึ้น ทำให้ถูกต้องตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าอันนี้คือสิ่งที่กังวลใจที่สุดในการที่เราจะเข้ามาแพลตฟอร์มนี้คือกลัวติดกระดุมเม็ดแรกผิดนะคะ ถ้าวันนี้คือติดกระดุมเม็ดแรกผิดสุดท้ายเนี่ย เม็ดต่อไปก็แก้ยากแล้วนะคะ คือแบบก็หน้า TikTok ก็คือเปรียบเสมือนธุรกิจของเรานะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจไม่ถูกทางค่ะ วันนี้ธุรกิจของเราจะโดนปิดไปได้ง่ายมากๆ นี่คือสิ่งที่กังวลใจนะคะ แต่ว่าวันนี้ได้ปิดข้อกังวลใจตรงนี้ไป โอ้โห ถามว่าประมาณเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สเต็ปแรกเนาะ สเต็ปแรกค่ะ ก็รู้สึกประทับใจค่ะ
ยอดได้อะไรไปบ้างขอลงลึกในรายละเอียดหน่อย
โอเค วัน วันนี้เนาะได้ในเรื่องของการที่เรารู้ตัวตนที่แท้จริงของเราค่ะ ตอนแรกเนี่ยคือเรายังลอยๆอยู่เนาะว่าเราจะ จะวัตถุประสงค์ก็คือสองอย่างใช่ไหมคะ อย่างแรกคืออยากจะสร้างตัวตนบน TikTok นะคะ เราตัวตนเราเนี่ยมีเยอะมากเลย เรา เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะเอาตรงไหนมาแบบเป็นคีย์ เป็นกุญแจที่จะทำให้เรามีตัวตนบน TikTok ได้นะคะ ก็อันเนี้ยคือคุย เอ่อ brainstorm กับนะคะครูโบจนรู้แล้วก็มั่นใจแล้วตอนนี้ว่าเราจะเอาจุดไหนของเรามาเป็นจุดขายค่ะ อันนี้คือข้อแรกนะคะ ข้อที่สองเนี่ยคือเราอยากจะมาติดตะกร้านะคะ อยากจะขายสินค้าเพื่อที่เราจะได้ เอ่อ มีรายได้จากการที่เรามาทำเนื้องานตรงนี้ค่ะ ก็ได้ตั้งแต่ในเรื่องของการ เอ่อ สร้างหน้าร้านนะคะ สร้างยังไงให้ดึงดูดนะคะ เอ่อ การทำคลิปวิดีโอทำยังไงนะคะ การเขียนคอนเทนต์ทำยังไง การที่เรา โอ้โห ได้เทคนิคในเรื่องของการที่เราค่ะ จะทำอย่างไรให้ เอ ไอ เนี่ย เราให้เราเป็นลูกรักของ เอ ไอ นะคะ ให้ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นผลลัพธ์แล้วว่าตอนนี้ สองร้อยยี่สิบสาม วิวแล้วค่ะ เร็วมากๆนะคะ นี่แหละก็หลังจากนี้ต้อง
ทำสด
สุดยอด
นะ ทำคลิปสดตัดต่อสดลงสดติดตะกร้าสดเดี๋ยวก็จะได้ออเดอร์สดๆแล้วล่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณครูโบมากๆเลยนะคะที่วันนี้แบบ
นะ ยินดีค่ะยินดีค่ะ
โอ้โห นั่งอยู่ด้วยกันมาจนแบบจับมือทำยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดนะคะ ก็ ก็จะเป็นหนึ่งใน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ หนึ่งในลูกศิษย์นะคะ ที่จะทำให้ครูภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกเป็นอีกหนึ่งคนที่เราจะต้องไปเป็นดาวนะคะ
สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นต่อๆไป
ได้ค่ะ
อ่ะฝากช่องตัวเองหน่อยว่าช่องนี้เราจะทำเกี่ยวกับอะไรคะ
อ่า ฝากช่องนะคะ เอ่อ มี๊เหมียวแก้วเก็บความเย็นนะคะ ไทโซ่ใช่ไหม ตัวนี้นะคะ ก็ยังงงๆกับช่องตัวเองค่ะ แต่ว่าก็เป็นช่องที่เราอยากจะขายแก้วเนาะ ที่ เอ่อ นำเสนอแล้วกันนะคะ นำเสนอแก้วให้กับนะคะ เอ่อ ลูกค้านะคะ ได้เอาไปใช้อย่างคุ้มค่านะคะ คุ้มราคาค่ะก็
ทำไมเราถึงเลือกอันนี้มา
คือด้วยอันเนี้ยจะบอกว่าแก้วยี่ห้อเนี้ยค่ะ ใช้มานานมากแล้ว ใช้มาประมาณ โอ้โห สองปีได้มั้ง จริงๆนะ คือแบบแต่ละอันนี่คือแบบเนี่ยใช้มาสอง สอง สองใบนะคะ ก็รู้สึกถึงความ
ก็คือเป็นของที่มีอยู่แล้ว
ของที่มีอยู่แล้ว หนึ่งของที่มีอยู่แล้วค่ะ ใช้แล้วเราประทับใจว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคากับการที่เราจะแลก เอา เอาเงินซื้อมันมาค่ะ โอเคเนาะ แล้วก็เก็บได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากช่องด้วยนะคะ
อืม
ฝากกดอุดหนุนกันด้วยนะคะ ของมีก็จะเป็น ลายแบบเรียบๆนะคะ น่ารักๆนะคะ ก็จะเก็บได้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นค่ะ
ค่ะ อ่ะฝากถึงเพื่อนที่วันนี้กำลังเอ่ออยากจะมีรายได้ อยากจะหาวิธีบน
อืม
TikTok เป็นไงคะ ง่ายไหม
เอ่อ ง่ายมากนะคะ ต้องบอกเลยว่าวันเนี้ย เอ่อ การที่เราจะมีรายได้บนแพลตฟอร์ม TikTok อะค่ะ มัน <tsk> มันแค่จุดเล็กๆอะที่ใครบางคนมอง มองข้ามแล้วก็มองผ่านมันไป ซึ่งตัวเหมียวเองก็เป็นแบบนั้นก่อนหน้านี้นะคะ เอ่อ ไม่ได้คิดว่ามันจะทำเงินได้ง่ายขนาดนี้นะคะ วันเนี้ยดังคำกล่าวที่ว่าค่ะ ถ้าเราขยันผิดที่ค่ะ สิบ ปีก็ไม่รวย อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้สิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ ขอแค่ให้ตัวคุณนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ฝึกฝนนะคะ อดทน พร้อมลุยกับอะไรบางอย่างค่ะ วันนี้เดี๋ยวคุณจะได้มันมาเองเป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะค่ะ เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ รวมถึงตัวเองด้วยนะคะ หลังจากนี้ก็จะลุยเต็มที่ค่ะ กับ อ่า สิ่งที่เราจะต้องทำ คือมันทำน้อยอะ ทำน้อยมากนะคะ บอกเลยว่า คือก่อนหน้าเนี้ยเราเรา
ทำน้อยได้มาก
เราเคยทำน้อยมาก คือวันหนึ่งทำแค่ ห้า คลิปอะ น้อยมากซึ่งก่อนหน้าเนี้ย
อืม
เอาง่ายๆ ถ้าเกิดเราทำงานประจำอะ กว่าเราจะขับรถไปทำงาน เดินทางไปกลับบ้านที่ทำงาน สาม ชั่วโมงค่ะ
อืม
แต่วันนี้เราได้ทำงานอยู่ที่บ้านที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะบินไปทำงานที่ต่างประเทศได้ด้วย
เออ
<chuckles> สุดยอดนะคะถ้าเราจะไปเที่ยวไปอะไรเราก็ทำได้หมดเลย
สุดยอดเนาะ
อยู่ที่ไหนก็ทำได้ อันนี้ได้ ได้ไอเดียค่ะ
เยี่ยมเลย อ่า ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะครูโบ ยินดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ เอ ไอ นะคะ ทำให้เราได้มาเจอกันนะคะ ขอบคุณคุณ TikTok นะคะ <chuckles> รู้สึกดีค่ะ รู้สึกดี ประทับใจมากๆค่ะ
ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะครูโบ หลังจากนี้ก็อาจจะแบบ เออ สอบถามครูโบเยอะนิดนึงค่ะ ด้วยความที่เราไม่รู้มาก่อนก็ คือถามว่าก่อนหน้านี้เคยเรียน TikTok แต่ก็มัน มัน เรายังไม่ได้ลงทำจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็
ไม่เป็นไรค่ะ ก็ครูอยู่ที่หน้าไลฟ์สดทุกวันนะคะ
เซตซีโร่ใหม่ ได้ค่ะ
มีอะไรก็โผล่มาได้ตลอด เพราะว่าเน้นพูดเลยไง อ่านปุ๊บแล้วพูดเลย มัน มันดีกว่ามาพิมพ์อ่ะ มันใช้เวลาเยอะครู ไม่ได้มีเวลาตอบทุกคนไง แต่ครู
ได้ ค่ะ
จะพยายามช่วยทุกคน แต่ถ้าเอาสะดวกสุดคือมาไลฟ์สดปุ๊บได้คำตอบเลย
อืม
แบบนี้เนาะ เพราะว่าวันนี้ก็ได้ไปจุกๆเลย ใช่ไหมคะ